ยังไงน่ะ
ไม่รู้
ได้ยังวะน่ะเออได้แล้วเว้ย
ไม่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว แล้วเข้าไปดู เห็นป่ะได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปกติ
ไปรับลูกค้าก่อน
โอ้
ชิงดูไว้
ทำไมมันหน่วงวะใน stream เอาอีกแล้วใช่ติ
เอ๊ะทำไมทำได้วะ
นี่
เน็ตช้าดิ เอ๊ะทำไงวะ
เน็ตวิ่ง 3,000 บวกตลอดนะ
อยู่ไหนไหนปรับยังไง
นี่ไง ดูนะดูนะ กดบวก เลือกคำว่า display อันเนี้ย after กดเข้าไป กดตกลง เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ได้หน้าจอใหม่มาแล้ว
เอองงนะเนี่ย
เอาไปเอาไปเอาไป
ไหนไหน เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขยายให้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่เกินไป นี่ กดบวก
เออ
เลือกที่ Display Copter เจอยัง
เออเจอ
นั่นแหละ กด แล้วก็กดตกลงแค่นั้นแหละ
อันไหนวะ
เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู ไอ้ที่มันเป็นเกมคอปเตอร์อะ
แล้วหนึ่งมาหนึ่ง
เนี่ย เกมคอปเตอร์อะ
ไหนไหน ปิด stream หรือยัง
ยัง
เนี่ยก็เป็นแบบนี้อยู่ ทำซ้อนกันเลยเหรอ
ไม่ต้องซ้อนไม่ต้องซ้อนคือเนี่ย เห็นไอ้นี่ไหม
เออ บวกอ่ะ
เนี่ยเห็นไอ้เกมคอปเตอร์ไหมในเนี้ย มันมีในนี้ไหมเกมคอปเตอร์อ่ะ เนี่ย
เอ้ยภาพไม่ชัด
เนี่ยมันมีเกมคอปเตอร์นี้ไหม
เดี๋ยวแป๊บดูแป๊บนึง
มีไหมถ้ามีก็ลบออกเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ มันมีแบบไหนบ้าง
นี่มีแบบนี้
แบบนี้ <laughs> แบบนี้แบบไหน
<laughs> งั้นก็ stream ทั้งสองคนเดี๋ยวกด stream ให้ดู
<laughs> โอเค
มาเปลี่ยนไฟเห็นกันดูนะ
ได้
เปลี่ยนไฟ
เฮ้ย
ขึ้นยัง stream ขึ้นยัง
แป๊บนึงกำลังเช็ค ขึ้นหน้าฟีดเลยเว้ย ขึ้นแล้ว
โอเค เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยว่างๆเห็นไหม
อ๋อได้แล้วล่ะก็ลองเข้าดูลองเข้าดู เอากดปิด stream ไป
โอเคเดี๋ยวลองเข้าดูมัน
อ่ะ
อ้าวปิด stream เหรอ
ใช่ปิดไปแล้วล่ะ เฮ้ย 1,800ได้ว่ะ อ๋อได้แล้วล่ะก็ลองเข้าดู
อ้าวเฮ้ยนี่เข้ามาแล้วเป็นไง นี่เข้าแล้วเนี่ยเป็นไง
กำลังรอดูก่อน
เป็นไง ได้ไหม
แหม อ้าวทำไมหน้าจอเล็กวะ
น่ะเห็นไหมมันเป็นหน้าจอเล็ก
อ๋อ เกมหน้าจอเล็กใช่ป่ะ
ไม่ใช่เกมเป็นหน้าจอเล็ก
อ๋อกดนี่กด ESC
ไม่ของผมไม่เป็น ในคอมเนี่ยไม่เป็น
แต่ใน Steam เป็น
แต่ใน stream อะเป็น เออใช่ กูงงละเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรวะ ไอเสียงอะไร
งงนะ
แก้ไงทีนี้ เอาพี่อยู่ไหมนี่
โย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แก้ไงทีนี้
อันนี้คือแบบ ในเกมก็คือแบบหน้าจอเต็มใช่ไหม
ใช่ในคอมผมอะเต็มแต่ว่าใน Steam อะมันไม่เต็ม
แสดงว่ามันไม่เต็ม แต่ มัน ลองถ้าอย่างนั้นก็ลองใช้เกมคอปเตอร์เอา
ทำไงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นอะใช้เกมคอปเตอร์
อันไหน
เนี่ยเป็นเกมคอปเตอร์อะ
อันนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
ใช่ไหมอันนี้ไหม
แป๊บนึงนะ
ขึ้นยัง ไหนลองใช้ดูดิเกมคอมพิวเตอร์
นี่ไง
นี่ใช้แล้วทำไงต่อ
เนี่ยมันก็จะได้หน้าจอแบบนี้มา ก็เลือกเป็น
เนี่ยเหรอ
เกมของเรา
เกมนี้เหรอ
เฮ้ดู นี่เกมคอปเตอร์นี่
ไหนหน้าจอจะเล็กไหม
นี่นะ
น่ะอ๋อหน้าจอเล็กอีกแล้ว
แป๊บนึง
ทำยังไงวะ
แป๊บนะ
เริ่มงงแล้วนะเนี่ย
ขอดูก่อน
เกมคอมพิวเตอร์
เกมคอปเตอร์ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย นี่
ไหนเรียกยังไง
ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปดู โอ้สับสนมากตอนนี้ ไหน ใช้ดูหน่อยเกมคอมพิวเตอร์ใช้ไง
ดู บวกกดบวกใช่ไหมเกมคอปเตอร์ ใช่ไหม เดี๋ยวดู เกมคอปเตอร์กดตกลง
อะไรวะ
เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้
อืม
กดนี่อันนี้อันที่สอง กดเลือกเกม GTA ของเราแล้วก็อันนี้ปรับเป็นอันที่สอง แล้วเลื่อนลงมา อันนี้ปรับเป็น faster ได้ไวๆ แล้วทีนี้ก็ปิดอันนี้ไปเลย แล้วก็เข้าเกม
อะไรวะ
เนี่ยแล้วเกมก็จะขึ้นให้แล้วนะ
ไหน ก็ยังงงอยู่ดีนะ
โอ้โห
<laughs> เอางงจริง
เดี๋ยวจะสอนไปเอาแบบช้าๆที่สุดนะ ช้าๆที่สุดเลยนะ
เออลองสอนช้าๆหน่อย
นี่นะ เฮลิคอปเตอร์สมมติว่าเราได้มาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมเอ้ยตอนแรกอ่ะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ปะ
ไหนไหน
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เอา stream ในค้าง
ค้างเหรอ
stream หลุดเปล่า
ไม่หลุดนะ
stream นายมันค้าง
ไม่ได้รูท
เอามันหมุน
ไม่ได้รูท ดูได้ปกติ
เอามันหมุนจริง
ดูได้ปกติอะ1,800แล้วภาพยังไม่ชัด
แป๊บนึง
กู
เป็นที่เน็ตมั้ง
อันนี้ใช้ Wi-Fi หรืออะไรเนี่ย
<laughs> ใช้เน็ตมือถือ
โอ้โห สุดยอด
<laughs>
แต่ก่อนก็ทำบ่อยด้วย
เน็ตแรงบอกตรงๆเฮ้ย
แต่ก่อนเติม20 บาท
ไหนๆเริ่มใหม่หมดเลย
โอเค ดู
ทีนี้ตั้งใจดูละ
อันนี้
ดูละ
อันนี้คือเพิ่มมาแล้วใช่ปะ
เอออันนี้เพิ่มมาแล้วเป็นหน้านี้ละ
กดนี่ กดอันบน เลือกอันเป็นที่สอง
นี่เลือกแล้ว
แล้วก็หาคำว่าหน้าต่างหาคำว่าหน้าต่าง
เลือกแล้ว
กดแล้วก็เลือกเกม
อ๋อหน้าต่าง
เลือกเกม GTA san ของเรา
แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็ อันที่สามปรับเป็นอันที่สอง กดอันที่สาม
อันไหนวะ ไหนลองกด
Windows เนี่ย ตอนแรกอันที่สามใช่ไหมปรับเป็นอันที่สอง
วิน
เนี่ย
โอเคปรับเป็น Windows นะ
แล้วก็เลื่อนลงมา
หน้าต่าง
เลื่อนลงมา
โอเคปรับละ
เลื่อนลงมาสุดเลยเลื่อนลงมา
นี่ดูเข้ามาดูปรับถูกไหมเข้ามาดู
แป๊บนึง
ไหนเข้ามาดูใน stream ผม
กำลังเข้า แป๊บนึงนะ ถูกแล้ว
ยังตองไหมยัง ทีนี้เดี๋ยวก็จะเข้ามาในนี่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็นไงถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคกดตกลงนะ
ใช่ใช่
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เอ้ยเดี๋ยว
ไหนลองเข้าเกมดูแป๊บ
ลองเข้าดู ปิดการมองเห็นนั่นก่อน Display Copter
อันไหน
อันที่สองอ่ะ
ไหนไหนเข้าไปดู stream นาย
นี่ไงปิดอันนี้ไงปิดการมองเห็นอ่ะ
ไหนตัวไหนตัวไหน
ปิดอย่างเงี้ยปิดอย่างเงี้ย ปิดตัวนี้ปิดตัวนี้
ปิดยังไง
เนี่ยกดรูปตากดรูปตาให้มันดับ
อ๋อ โอเค ดึงมา เฮ้ยทำไมภาพมันเป็นแบบนี้ อ้าว ภาพมันใหญ่เกินไป นี่เข้ามาดูใน stream ผมดิ
ไหน
งงเลย
โอ้ยปรับใหญ่โพด
นี่ดู
<laughs> ปรับใหญ่โพด
อ้าว ปรับยังไง
ว่าหน้าจอเล็กอะหน้าจอน่าจะเป็นของไอ้นี่เล็กมากกว่า นั่นแหละปรับอย่างนั้นแหละ
ปรับเต็มเลยนะงั้นน่ะ
เดี๋ยว
นี่นะเต็มแล้วนะ
เข้ามาในเกมก่อนเข้ามาในเกมก่อนเดี๋ยวบอก
ฮะ
เข้ามาในเกมเข้ามาในเกมเดี๋ยวจะบอกให้ปรับไอ้นี่
เข้าแล้วในเกม
เข้ามาแล้วก็กด EXC ESC
อ้าวเข้าเกมไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้แป๊บนึง ออกเข้าใหม่แป๊บ
นี่ปรับเป็น3
เฮ้ยตรงไหนวะ ได้ซี อ้าวตาย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอา เอาเมาส์ เฮ้ยนายทำไมเมาส์เป็นแบบนี้วะ
มาเป็นไง
โอเคได้ละ
โอ้โหตามมา stream ว่ะ เท่
เออได้ละได้ละ โอเคแล้วเข้าเกมใหม่ เฮ้ยแค่ stream มันยากจังวะแป๊บนึง
อ้าย เฮ้ยทำไมกระตุกอ่ะ ทำไมมันกระตุกวะ
อ้าว stream ดับว่ะ
หายยัง หายแล้วมั้ง
stream ดับไหม ดูดิ เอานายเข้าเกมไม่ได้เออเข้ามาแล้ว เกม lag นี่ปรับตรงไหนต่อ
ลองดูว่ามันจะเท่าไหมกด option
เลือกตัวไหน
option
ตัวไหน
เดี๋ยว
มีแผนที่ เห็น stream ไหมเนี่ย
แป๊บนึง stream ไม่ขึ้น
อ้าว stream ไม่ขึ้นเหรอ
อ๋อ อย่านะ
ปกตินะ stream ยังไม่หลุด stream ยังไม่หลุดเลย
ยังไม่หลุดแต่ว่าหน้าจอมันดำไง
อ้าวหน้าจอดำก็แปลว่า ต้องตั้งค่าใหม่อีก แป๊บนึง
โอ้ย ไอ้อิว ออกไปจากห้องไปเลยไป เกะกะว่ะเฮ้ย
<laughs> หัวร้อน แป๊บนึงนะ DP Windows นี่เข้ามาหน้านี้แล้ว
เอ้า
stream มันช้าว่ะ
โอ้เฮ้ย เอาอีกละ
เนี่ยเห็นไหมเข้าเกมมาแล้วหน้าจอเล็กนิดเดียว
กด option
เลือกตรงไหนทีนี้
กด option
ตัวอะไรบ้าง
option OPT
ออฟ อ๋อ option
แล้วก็เลือกอันที่3
แล้วก็ไปไหน สามแล้วก็ไปไหนต่อ
เลือก Advanced ADVA ADVA
A D A D V A ใช่ไหม
ใช่
นี่เข้ามาแล้ว
เห็นอันสุดท้ายไหมไอ้คำว่า RESOLUTION
โอเคเห็นแล้ว
นั่นแหละ ป
ปรับขนาดเลยใช่ไหม
รับเลย
ปรับให้เป็นเท่าไหร่
ปรับให้ใหญ่สุดอ่ะ
อ้าว
กดลูกศรซ้ายขวา
ไม่ อ๋อสอนซ้ายขวา
<coughs> ปรับให้สุดอ่ะ
ใหญ่มันใหญ่สุดแค่ไหนวะ
1,300ป่ะ 1,360อ่ะ
1,300
ไม่รู้แล้วแต่ขนาดจออันนะ
อ้าว1,400 1,440
นั่นแหละอันไหนก็ปรับให้สุดอ่ะ แล้วก็กด enter
สุดแล้วมั้งเนี่ย อ้าว1,600 1,680 1,900ได้1,900สูงสุดนี่
นั่นแหละแล้วก็กด enter
อ้าว <laughs> กดผิด Enter
แล้วจอใหญ่ยัง
โอเค ใน stream ใหญ่ยังอ่ะ
สตรีมหมุน
stream หมุนติ้วๆเลย stream หมุนติ้วๆเลยเนี่ย ของไหนขึ้นไหม โลอยู่เปล่าเนี่ย
โลโลโลว่า
นายเห็น stream ไหม
มันหมุน
หมุนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่มาแล้ว แต่ว่าภาพยังเล็กอยู่ ทีนี้ก็ไปปรับที่ ตรงนั้นใช่ไหม
ปรับตรงไหน
นี่ตรงนี้
ถ้าได้แล้วก็นั่น
ก็ขยายเลยไหมเนี่ย
ขยายให้เต็มหน้าจอ
ขยายไม่ได้ว่ะ เออทำอะไรไม่ได้เลย
เอ้า ไอ้เชี่ยจอดำอีกแล้วเออ
ดำเหรอ อ้าว stream จบเสีย ก็ยังทำงานอยู่นี่หว่า อ้าว stream หลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
stream หลุดแล้วเหรอ
ใช่ใช่เต็มหลุดแล้ว
อ้าว เดี๋ยว stream ขึ้นใหม่
<coughs>
อ้าวกดที่อะไรไม่ได้เลยพังหมดแล้วคอมกู อ้าวกดที่อะไรไม่ได้เลยพังหมดแล้วคอมกู อ้าวพังไม่ดี
พังไปดิ
พี่จำได้ปะอย่าพึ่งน้อง โอเค stream ใหม่อีกครั้ง นี่มันวันอะไรวะเนี่ย ถ้าเน็ตเร็วก็มีปัญหาอะไรนะ แต่นี่เน็ตโคตรช้า
<laughs>
อ้าวกดอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย ไม่ขึ้นเลยเลยว่ะหน้าจอ
มันดับไปแล้วไง โอ้โห จะหัด stream ในคอมซะหน่อย
เดี๋ยวก็เป็น ฝึกไปเรื่อย
ลบทิ้งไป เลือกที่ดวงตาเนี่ยวะ บวก
ๆอุ้ยเหี้ย
นัก cast เกมที่ cast เกมไม่เป็นนะเนี่ย
จบแล้ว พอละเลิก stream โอ้ยเหี้ยทำไมสีเป็นเงี้ย
อ้าว stream มาแล้วเหรอ
<laughs> ฟิลเตอร์ไอ้สัส
อ่ะ เอ้ย
ทดสอบพอแล้ว ได้อยู่ แก้ไขได้อยู่ ไหนดูดิเดี๋ยวช่วย
กดเริ่ม stream แล้ว โอเค ขึ้นไหม stream อ่ะ